จะเป็นยังไงเมื่อผมเพิ่งเล่น Overwatch 2 เป็นครั้งแรก ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Overwatch 2 กันนะ คือบอกไว้ก่อนเลย ผมอะยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยเว้ย ใช่แล้วผมก็เป็นคนเล่นเกมไม่เก่งด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มันติดติดขัดๆยังไงก็ขอโทษด้วย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวผมเลือกดีว่า คือยังไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่เป็น 100%นะ ก็เล่นไม่เป็นประมาณสัก 50 50 แล้วกัน เพราะว่าผมก็ไปทดลองตัวมาอยู่นะ ลองเล่นเมื่อตาหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตาที่ 2 ที่มาเล่น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็ตอนนี้เราเป็นฝ่ายอะไรอ่ะ มันผมดูไม่เป็นอ่ะ แต่เห็นตรงนู้นมันเป็น Attack อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร คือไม่ใช่ว่าผมแอปหรือผมอะไรหรอกนะ แต่ผมเล่นไม่เป็นจริงๆเว้ยเกมนี้ ด้วยความที่แบบ Overwatch 1 ใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นเพราะว่า ผมต้องซื้อเสียตังค์ซื้อเกมอ่ะ แล้วผมไม่ใช่สายนั้นอ่ะ <laughs> อุ้ย อ๋อผมเป็นตั้งรับหรือเปล่าวะทำไมมันมารอ หรือว่าผมเป็นฝ่ายบุกวะ ไม่รู้ดิ อ่ะ เอาล่ะ เราเป็นโล่ให้เพื่อนก่อนแล้วกัน โอ้ เพื่อนเพื่อนใจเย็นๆนะครับ ฮิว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 ใครก็ได้ฮิวผมหน่อย โอ้เกือบตาย เกือบตาย เกือบตาย โอเค เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมันมีคนจะตายไอ้ไปไงไม่ได้ ตายตายตาย สวยครับ โอ้เพื่อนเรามาช่วยนายแล้ว เฮ้ยหาย สวัสดีนาย เออ เราคู่ไปช่วยเพื่อนก่อนอะ ว้ายโอ้โห โอ้ my god เฮ้ยมันจะตายแล้วอะบินขึ้นไปตาม โอเค เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนดันข้างล่างดีกว่า โอเคครับเฮ้ยอยู่ข้างบนนะ โอเค สวยฮิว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  เฮ้ย ตัวแทงอย่างตึงอ้ายเราจะตาย เราตาย วิ่งหนีวิ่งหนี ยิงยิงยิง อ๋อ เราน่าจะล้ำเส้นเกินไปอ่ะ เราต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ เราต้องอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ฮิวเราหน่อยฮิวเราหน่อย พี่จ๋าฮิวเราหน่อยฮิวหน่อยโอ้โห 98% เองทุกคน เฮ้ยทรงเรามาอยู่ คือผมไม่เข้าใจนะว่าแบบ มันคือเข้าใจแหละว่ามันเป็นเกม MOBA แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไง ถึงจะชนะหรือว่าเงื่อนไขอะไรพวกนี้นะ ผมเล่นแปลกๆก็ขอโทษทุกคนด้วยนะเดี๋ยวเรากี่คนอ่ะอ๋อเหลือ2คนนี่ว่ะเดี๋ยวเราถอยก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่าไอ้นี่ไอ้นี่อย่า เฮ้ยเขามาคนเดียวว่ะ เพื่อนฮิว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 ฉันหน่อย ใครก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตาย <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยเกือบสวยแล้วไหม ไปเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าโอ้ย go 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 รอฉันก่อนนะเพื่อนกำลังไป โอ้โห เดี๋ยวขอถอยก่อนนะเพื่อนเราอยู่ไม่ครบ มา พร้อม เดี๋ยวเรามากันหน้าให้เพื่อนก่อน โอ้โห โอ้ยโอ้โห ตายไปซะพวกเอ้ย นี่ไงจังหวะสวยๆมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเกนจิ โอเค คือว่าเกมนี้ผมรู้แค่ชื่อ2ตัวละครเท่านั้นนะก็คือ ดีเอ้ยไม่ใช่2ดิประมาณ3ตัวละครก็คือดีว่าเมอร์ซี่ก็คือตัว heal เกนจิเห็นแบบเขาเล่นแล้วแบบโหดๆหน่อยใช่ไหม เออผมก็เลยรู้จักชื่อมันนะ เฮ้ยมันยึดแล้วนี่ว่า เพื่อนเอาไงดี โอ้สวยสวยสวย ไปไปไปเข้าเข้าเดี๋ยวพาเข้า ตายไป ว้าย เมอร์ซี่จ๋าฮิวฉันหน่อย เกนจิขอเลือดได้ไหม สวย สวยจ้าสวยจ้าไปเข้าไปยึดคืนฆ่าดีว่ามันฆ่าดีว่ามันตายอุ้ยเพื่อน โดนอะไรอ่ะยึดคืนครับยึดคืนครับ ผมรู้แค่มันต้องยึดนะนอกนั้นผมไม่รู้เลยว่ามันต้องทำอะไรบ้าง <laughs> อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ แต่ผมก็เล่นเป็นแค่นี้จริงๆเฮ้ยเขามากันแล้ว เพื่อนจ๋ามาเร็วเพื่อน เฮ้ยรถเราขยับแล้วทุกคนในที่สุดรถเราก็ขยับเฮ้ยตัวนี้จะตายเอาตายหาย โอ้มันทิ้งเลือดเราไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายไป ตายไป เฮ้ยทำไมมันอมตะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราออกก่อนดีกว่า ทุกคน เกือบตาย ขอฮิวขอฮิวฉันขอฮิวโอ้ฉันตายฉันตายจ้อยฉันตายจ้อยเพื่อนจ๋า <laughs> อะไรวะเนี่ย เราเล่นแท้งแบบแปลกๆมากเลยอ่ะทุกคน โอ้โห เฮ้ยเขามาถึงปราสาทเราแล้วเหรอเนี่ย เขามาถึงปราสาทเราแล้วเหรอเนี่ย ตายไปครับ ตายแค่ตัวเดียวตายเราตายแทน โอ้โหแปลงร่างกลับคืนไม่ทันนะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ได้อยู่ มาแล้วเพื่อนจ๋ามาแล้วฉันมาช่วยนายแล้ว ตายไปเจ้าดีว่า โอ้เพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนญาติเพื่อนญาติเพื่อนญาติ ไอ้ตาย เอื้อ <laughs> โอ้ my god ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร โอ้ถอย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาสู้ในนี้เข้ามาสิใครแน่ก็เข้ามาฉันไม่แพ้หรอกนะถ้าสู้ในนี้อ่ะ เอามันเอามันเพื่อนเอามัน โอ้มันจะตายแล้ว นี่แต่ตายไปเถอะเออ หิวฉันด้วยหิวฉันด้วย ขอเอาดีว่าตัวน้อยก่อนละกันโอ้ ดีว่าตัวน้อย vs ดีว่าตีน้อย ตายเอาไม่ตายเฉย ไอ้โอ้โหเราตายแทน ตรงกำลังมาดีๆนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจะดูยังไงอ่ะว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะ ทุกคนเอาหน่อยทุกคนมามามา เออมาดีเฮ้ยข้างบนเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆ ชน ดีว่าน้อยเออดีว่าน้อยตายหรือเปล่าเฮ้ยดีว่าน้อยไม่ตายเดี๋ยวเราฆ่าน้องเองโอ้โอเคเอาล่ะทุกคนเรายึดได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราลุมฆ่าไอ้ตัวนี้ดีกว่ามันป่วนๆมากเลยแล้วมาอยู่ตรงเนี้ย โอเค เราต้องไปทางไหนอ่ะ อ๋อเราต้องเข้าไปข้างในนี่ว่าอ๋อมามามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเพื่อนเราไม่ตามหรอหรือไงอ่ะ ไม่เลื่อนเราลดไวจัง โกโก้ฮิวฮิวเราฮิวเราด้วยเพื่อน ต้องยิงใครก่อนวะเนี่ย เออ ยิงอ๋อน่าจะต้องยิงตัว support มันก่อนเนาะ เพื่อนระวังนะฮิวให้ผมด้วยสิ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ว้าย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  โอ้โหคืออะไรอ่ะ โอ้แพ้ <laughs> ขอโทษเพื่อนๆที่เราแทงให้นายไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีช็อตสวยๆแล้ว ใครกัน นี่ไงเล่นตาสองก็ได้ Play of the Game เอามา <laughs> ช็อตนี้ครับ ulti แบบมั่วๆแล้วก็ตายแล้วก็แตกตุ้ม สวยครับทุกคนเอาล่ะทุกคนมาถึงตาสองเดี๋ยวเรา น่าจะเล่นดีว่าต่อเหมือนเดิมนะ มันบอกว่าเราได้เป็นตั้งรับด้วยโอเค อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอหรือยังไง เอ้าจบพอดีแพ้เอ้า เดี๋ยว คืออะไร <laughs> คืออะไรคือมีคนออกเหรออะไรเงี้ยเลย เอ้า เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ยงง โอเคไม่เป็นใหม่เอ้ยไม่เป็นใหม่อะไรก่อนไม่เป็นไร เราจะยกเลิกไฮไลท์ยังไงอ่ะยกเลิกไม่เป็นทุกคนเมื่อกี้คืออะไรอ่ะคือผม เพิ่งหาห้องเจอแล้วก็เข้าไปในห้องเลิกดีว่าปุ๊บ ไม่ถึง10 วิ จบเกม งงมากคืออะไรอ่ะเอาเราเป็นตัวแทนของคนที่ AFK ออกไปเหรอ <laughs> น่าจะใช่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดใหม่ก็ได้เอาล่ะด่าน2ผมก็จะเล่นดีว่าเหมือนเดิมนะผมเล่นตัวอื่นไม่เป็นจริงๆเพราะว่าผมก็ ไป training มาแค่ตัวเดียวก็คือดีว่านี่แหละว่ามันต้องมี skill อะไรบ้างนอกนั้นผมไม่รู้ทั้งหมดเลยว่ามันต้องทำยังไง <laughs> แปลกไหมโอเคแต่ก็ได้อยู่ โอ้ด่านนี้ผมรู้จักด่านนี้เป็นการเราต้องเข้าไปยึดใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ ด่านนี้ผมชอบผมรู้แค่ด่านเดียวอะว่ามันต้องทำไงบ้างด่านนี้แหละ <laughs> พุ่งโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นฟาร์มใจเย็น ใจเย็น <laughs> ใจร้อนใจร้อน 2 1 go บินไปเลยแล้วกัน ต้องไปทางไหนอ่ะอ๋อ ลงได้อยู่ ตัวนี้จะตาย ตัวนี้จะตายขอฆ่ามันก่อนแล้วกัน ขอฆ่ามันก่อนแล้วกันได้ไหมอ๋อเราตายแทน อุ้ย <laughs> เพื่อนเราตายหมดทุกคนขอโทษเพื่อน ขอโทษโอ้โหดูดิตายห้าขอโทษเพื่อนขอโทษเราขอโทษ ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ กำลังไปครับกำลังไป รอกันก่อนนะ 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 อู้ทำไมมันยิงแรงกันจัง อุ้ย เพื่อนเราตายอุ้ยเพื่อนเราตาย จิตใจทำด้วยอะไรขอเราชนะสักตาไม่ได้หรอ เพื่อนเราตาย ไม่นะ ชนเข้าไปในบ้านเลยสิครับโอ้ไม่ตายด้วยตัวเนี้ยวาย โอ้ขอถอยก่อน ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงเฮ้ย เพื่อนจะเถื่อนเกินไปแล้วเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราขอกลับร่างเดิมเราเปิดอันติไม่ค่อยสวยเลยเมื่อกี้ โอ้สวยสวยครับเพื่อน มาแทงมันตายแล้วมาคอมอน เฮ้ย ฮิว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  โอ้ สวยครับโอ้โหมัน77%เลยเหรอ เราต้องไม่แพ้แล้วนะ มันต้องยื้อให้ได้นะ มันจะมาทางไหนอ่ะ จะมาทางไหนอ่ะ มาดิมาดิเข้ามา โอ้ กันครับกันครับ กันครับ โอ้เราจะตายอ่ะทุกคน พวกเราจะตายทุกคน ทุกคนเราจะตาย ทุกคน โอ้ เอ้า เอ้า แล้วน้องจะตกลงไปทำไมอ่ะเดี๋ยวเราขอฮิวก่อนนะทุกคน อุ้ย 93% แล้วอ่ะไม่น่าทันเอาใหม่ เอาใหม่ เปิดหุ่นมันตรงนี้เลยแล้วกันเอ้า 100% พอดีเปิดหุ่น ขอฆ่าสักตัวแล้วกัน ตายไปแล้วนะครับเราหนึ่ง มาเราไม่ยอม2-0แล้วนะ ขอเป็น 2-1 ก็ยังดีเราขอ 2-1 แล้วกันนะ ขอ2เอ้ยไม่ใช่ดิเราขอ2เราไม่เอา1ได้ เราต้องพลิกคืนให้ได้นะเพื่อนเพื่อนพร้อมไหมเพื่อน เอาหน่อยเพื่อนแบบยิงหัวคมๆอ่ะ ลุยกันเลย go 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 พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ดูเหมือนด่านนี้นะต้องยึดตรงกลางหรือเปล่าน่าจะใช่ go เรารีบครับเรารีบ go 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 เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเราตายเลยเหรอทุกคน ทุกคน เราตายเลย แรงมาก <laughs> โอ้โห ทีมเราแตกย่อยยับเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนดีกว่า ตอนนี้มีกี่ตัว ขอโทษเพื่อนที่เราพานายเข้าไปไม่ได้ เราตามนายมาแล้ว support นายจะตายเอานะ support อุ้ย อยากเข้าไปช่วยเพื่อนจังเลยอ่ะ เออ ใครก็ได้ช่วยหน่อย ใครก็ได้ช่วยหน่อย ไม่มีคนช่วย ขอวิ่งก่อนแล้วกันอ่ะตาย <laughs> กำลังจะเนียนอยู่แล้ว เราต้องทำยังไงให้ชนะทุกคน ผมทำได้แค่นี้จริงๆนะผมไม่รู้อ่ะ ผมน่าจะต้องไปฝึกเล่นมาดูทรง มันก็ต้องฝึกแหละเพราะว่าถ้าไม่ฝึกก็ไม่เก่งใช่ไหมล่ะ อุ้ยเพื่อนเข้าไปแล้วโอ้เพื่อนเคลียร์ site โหดมาก เอาไอ้นี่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  อันแข็งมันใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เอ้า น้องตกลงไปทำไมอ่ะ เฮ้ยผมตาหน้าผมเอา ผมตายตาหน้าผมเอาหมูมาดีกว่าวะเพราะว่าเหมือนมันจะอันนั้นได้หรือเปล่า อะไรวะ มันจะดึงได้ใช่ไหมใช่เฮ้ยน้องใจเย็นๆว้ายเต็มเต็มหิวชั้นหิวชั้น เมอร์ซี่หิวชั้นด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเราตาย โอ้เราตาย เอออะโอ้ เราไม่น่าแตกโอ้โหเก็บ4 my god ไหนดูก่อน อุ้ย อุ้ย ยิงแรงจัดจัด เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเขาตามมายันบ้านเลยวะ เฮ้ย อุ้ย อ้า3ตัวสวยครับ ชน มาดิแข่งจริงมาดิมาดิ ยึดคืนแล้วครับโอ้โห 92% ขอชนะเถอะนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งแตกแถวกันนะขอชนะเถอะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆน้อง support เราเข้าไปช่วยคุณไม่ได้ โอ้โห ว้าย support เราตายไปแล้วนะครับทุกคน เราต้องยิง support เขาก่อน โอ้โห เฮ้ยเหลือเราคนเดียว เหลือเราคนเดียว เราตายขอกระโดดตายตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> ไม่ตายอ่ะ อุ้ย 92% อีกนิดเดียวอีกอ่ะ เออไม่ใช่92สิอ๋อทีมเขาเออ ไม่นะ เรา damage 5,400เหลืออีกนิดเดียวทุกคน โอ้เออเนี่ยช็อตนี้สวยจริง สวยมาก ดู เฮ้ย แต่มีว่าว skill หนึ่งแต่ก็โหดอะเก็บหมดเลยอะดูดิ โอ้โหยิงเราปิดท้ายอะคิดดู เอาเลยครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับ Overwatch 2 ถ้าผม เล่นผิดพลาดหรือว่าใช้คำอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ